อัลติส Gen 3 มันจะเริ่มปี 2014 นะฮะ แล้วก็ไปจบปี 19 มันก็คืออัลติสโฉมก่อนปัจจุบันนั่นแหละถามว่ายังเล่นได้ไหม ยังเล่นได้ครับ และเป็นจุดที่น่าเล่นมาก เพราะปัจจุบันตัวแรกๆเนี่ยราคาลงมาเยอะ เหลือ 2 กว่า 2 กลาง 2 ปลายเป็นส่วนใหญ่ ตัวนี้หลักๆจะมีเครื่อง 2 ตัวหลักๆนะฮะ คือ 1,600 แล้วก็ 1,800 ไฮบริดก็ยังไม่มีด้วยแล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งที่เรียกว่าเกิดมาเพื่อเป็นแท็กซี่ เพราะฉะนั้นข้อดีก็คืออึดถึกทนเขาเรียกว่าทนตัวพ่อเลยสำหรับใครที่เน้นความทนทานเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาดูแลรถเหมาะมากทั้งเครื่องทั้งเกียร์ก็ทนนะทนที่สุดแล้วคือถ้าคุณจะหารถคันหนึ่งที่เป็นรถสามัญประจำบ้านติดไว้แล้วไม่ต้องไปดูแลประคบประหงมเยอะนี่แหละคือตัวนี้แหละที่ตอบโจทย์นะผมว่าดีไซน์สวยขึ้นจากหน้าแบนเยอะนะไม่ได้แบบดูเชยอะไรมากยังเป็นรุ่นหนึ่งที่แต่งขึ้นก็นี่คือข้อดีอึดถึกทนอะไรถูกนะครับดูแลง่ายช่วงล่างกลางๆไม่ได้เด่นไม่ได้อะไรมากนะฮะข้อด้อยก็คืออะไรคืออะไรวะขับแล้วอาจจะยังไงวะไม่รู้นึกไม่ออกข้อด้อย ออปชั่นดีกว่าออปชั่นไม่หวือหวาเพราะว่ารถเขาออกแบบเน้นใช้งานจริงจังกลไกง่ายไม่ซับซ้อนออปชั่นไม่มีอะไรหวือหวาแม้กระทั่งตัว S Sport รุ่นแรกนี่ก็ยังไม่ได้ให้จอมาด้วยซ้ำนะไม่ได้ให้อะไรเยอะแต่คนก็ยังโอเคเพราะถือว่าใช้งานหนักได้นะวิ่งหลายแสนได้อันนี้คือข้อด้อยนะครับข้อดีอึดถึกทนอะไรถูกเนาะอาการประจำรุ่นนะครับมีบ้างนะเรื่องเกียร์นะต้องบอกว่ามันเป็น CVT มีเจอพังบ้างบางคันแต่ต้องบอกว่าพังจริงๆอะพังยากนะแต่ว่าถ้าใช้หนักจริงๆมีเจอบ้างครับแต่รุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นหนึ่งที่เป็นรถเช่าเยอะนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคือแค่แจ้งให้ทราบว่ามันจะมีส่วนที่เป็นรถเช่าหมดสัญญาก็ดีแล้วเอามาประมูลก็เยอะรถบ้านก็มีเพราะฉะนั้นเวลาเลือกก็คือถ้าเป็นรถเช่าบางทีวิ่งเยอะนะครับอาจจะมีผลต่อสภาพภายในคือเครื่องเกียร์ผมไม่ค่อยห่วงหรอกมันจะวิ่งกันหลายแสนผมไม่ค่อยห่วงมันไม่พังคาตีนคุณง่ายๆหรอกคุณซื้อไปเหอะจะรถเช่ารถประมูลรถอะไรซื้อไปเหอะแต่ว่ามันจะต่างกันที่สภาพภายในบางคันมันโทรมบางคันมันลอยเยอะก็ดูที่ราคาถ้าโอเคเคยเป็นรถเช่าเป็นรถบริษัทราคาก็อาจจะ drop หน่อยละกันเนอะถ้าเป็นรถบ้านก็อาจจะสภาพดีกว่าแต่ที่พูดมาไม่อยากให้เหมารวมนะยังไงต้องดูสภาพจริงหน้างานรถเช่าสภาพดีก็มีรถเช่าสภาพไม่ดีก็มีรถบ้านสภาพดีก็มีรถบ้านคือมีหมดอะปนกันมีหมดทุกอย่างโดยรวมถือว่ายังเล่นได้และน่าเล่นมากๆนะครับเหมาะสำหรับสายพ่อบ้านผู้รักครอบครัวไม่เน้นหล่อ ไม่เน้นหล่อเป็นชายกลางกินง่ายอยู่ง่ายอะไรถูกอะไรก็ได้ใช้ได้หมดไม่จุกจิกไม่วุ่นวายนะสู้ตายทุกสถานการณ์เอาติด
19 ศิลปากรรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง ร้านอยู่ถนนกาลปพฤกษ์กรุงเทพมหานคร อยากตีราคาส่งรูปรถมาได้เลยที่ inbox ของเรา